สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักชาววันพุธนะคะ ช่วง สิบเอ็ดถึงยี่สิบ พฤศจิกายนนะคะ มาดูกันค่ะว่าความรักของชาววันพุธนี้ สิบ วันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ สำหรับคนที่มีคู่หรือมีประเด็นอยู่นั้นนะ เดี๋ยวคนโสดไว้ท้ายคลิปนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับคนที่ส่งกำลังใจมาในคอมเมนต์นะคะ ขอขอบคุณมากๆ มาดูกันค่ะ ชาววันพุธค่ะ ว้าว โอเค อาการอาการแบบชนิดที่ว่าเหมือนกับว่าชาววันพุธช่วงนี้เป็นห่วงที่รู้สึกว่าคุณคิดถึงเขาคนนั้นเป็นพิเศษหรือเปล่าเอ่ยนะคะ คนที่ ประมาณว่าเดินออกจากชีวิตคุณไปอ่ะหรือห่างเหินกันไปอ่ะนะคะ แล้วเราก็มองเห็นว่าคุณกับเขาก่อนหน้านี้ เคยมีความสัมพันธ์ถึงขั้นขนาดที่หนึ่งผู้ใหญ่อาจจะรับรู้แล้วก็เป็นไปได้นะ หรือแม้แต่กระทั่งว่าเคยคิดจะลงเอยตกแต่งอยู่ด้วยกันน่ะแต่ตอนนี้ดูเหมือนกับว่าคุณคิดถึงเขาอะค่ะ แต่ด้วยความที่ว่าคุณพยายามจะนิ่ง พยายามพยายามจะไม่คิดอะพอเวลาคิดขึ้นมาทีไรคุณก็รู้สึกว่าคุณเสียใจ คุณก็ ผิดหวังทุกครั้งนะคะ ที่เหตุการณ์เรื่องราวระหว่างคุณกับเขามันเป็นแบบนี้ เรามองว่า เรามองว่าคุณอาจจะดีกว่า ถ้าจะให้บอกว่า เขาคนนั้นของคุณเนี่ย เป็นที่หมายตา หมายตาหมายตาสำหรับคนเพศตรงข้ามเลยนะ หรือไม่ก็แล้วหรือไม่ก็แล้วแต่ว่าอืมคนคนนั้นของคุณเนี่ย เก่งมากในเรื่องบริหารเสน่ห์นะคะทำให้คุณรู้สึกว่าตรงก่อนหน้านี้หรือมีเรื่องเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมาทำให้คุณรู้สึกคุณเสียใจเท่านั้นเองที่ว่า ทำไมเขาคนนั้นของคุณเป็นแบบนี้ไปได้นะคะ มีการเดินออกจากชีวิตกันหรือแม้แต่กระทั่งว่าเขาห่างเหินคุณไปเนี่ย เป็นอะไรที่ว่าประเด็นเลยก็คือคุณกับเขายังไม่ได้เคลียร์ปัญหาด้วยนะมันมีปัญหาปัญหาแล้วก็หายไปเลยอย่างเงี้ยค่ะนะคะทำให้ตัวคุณรู้สึกผิดหวังตรงนี้มากกว่าแต่ทั้งนี้เราก็มองว่าตัวคุณทุกวันนี้ เชื่อเถอะว่าคุณก็ยังคงคิดถึงเขานะคะ เดี๋ยวมาดูสิคะว่าความรู้สึกของเขาอ่าเขาก่อนว่าช่วงนี้เขาเป็นยังไงบ้างนะคะ เขาของคุณค่ะ ว้าว ทำไมเรามองเห็นว่าคนที่ชาววันพุธดิวอยู่ด้วยนั้นหรือคิดถึงอยู่นั้นคนคนนั้นของคุณหนึ่งมีเรื่องเดินทางไกลหรือเปล่าหรือว่ามีเรื่องห่างไกลกันมากหรือเปล่าคะเพราะว่ามันขึ้นมาว่าไกลอ่ะ แล้วเราก็เชื่อว่าตอนนี้เขาก็คงคิดถึงคุณแหละจริงๆเพียงแต่เขาไปเนี่ยก่อนหน้านี้ใช่แล้วล่ะว่าคือหนึ่งแหละเขาไปด้วยความที่ว่าปล่อยปัญหาคาราคาซังโดยที่ว่าไม่ยอมหันหน้ามาปรับความเข้าใจกันเลยแต่ตอนนี้เราเชื่อเหลือเกินว่าเขาก็คงคิดถึงคุณบ้างนะคะมีความหวังคิดถึงค่ะ แล้วอีกอย่างก็คือประเด็นคุณกับเขาก่อนหน้านี้นะเรามองเห็นเรื่องสถานะความเป็นอยู่ด้วยอาจจะ ไม่ทัดเทียมกันหรือไม่ เหมือนกับว่าเขามีความรู้สึกว่าเขาน้อยใจหรือเปล่าเอ่ยที่ว่า ฐานะไม่ค่อยคู่ควรซึ่งกันและกันอะไรประมาณนั้นนะมันก็เลยทำให้ตัวเขา ตัวเขาต้องเดินออกจากชีวิตของคุณไปอ่ะแต่เรามองเห็นว่าเขายังมีความหวังในในหัวใจของเขานะคะว่าที่เขาก็ยังอยากจะกลับมาหาคุณนะคะเขายังคงคิดถึงคุณจริงๆค่ะแต่เนื่องด้วยจากว่าตอนนี้เขาอาจจะทำอะไรไม่ได้เลยนะคะทำได้แต่ ทำได้แต่ว่าหวังว่าสักวันหนึ่งจะได้มาเจอกันเท่านั้นเองค่ะเนี่ย ชัดเจนมากเลยอะค่ะคุณกับเขาเนี่ยก่อนหน้านี้มีประเด็นเลยแหละเคยคิดจะลงหลักปักฐานกันแล้วด้วยเคยคิดจะสร้างครอบครัวร่วมกันมาแล้วด้วยนะคะหรือแม้แต่กระทั่งว่าบางคนบางคู่เคย เคยแบบว่าผู้ใหญ่รับรู้หมดละคนรอบข้างรับรู้หมดละแล้วก็ทีนี้ว่ามันมีปัญหาตรงนี้ขึ้นมานะคะมันก็เลยทำให้ว่า ตัวเขาเองก็กลืนไม่เข้าคายไม่ออกและอีกอย่างหนึ่งเรามองเห็นความน้อยอกน้อยใจของเขานะเหมือนว่าน้อยใจในวาสนาประมาณนี้นะคะว่าเออทำไมสถานะไม่คู่ควรกันเลยหรือว่ามันมีเรื่องปัญหาเรื่องการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นฝ่าย support ซึ่งกันและกันอยู่ก็เป็นไปได้นะเดี๋ยวมาดูนะคะว่า ความในใจของชาววันพุธค่ะจะสื่ออะไรเขารับรู้บ้างนะคะ เรามองว่าชาววันพุธคุณพยายามก้มหน้าก้มตาทำมาหากินวะ นะคะเพื่อที่ว่าพยายามคิดให้ได้อะว่าเอ้ยช่วงนี้ไม่มีเขาฉันก็พยายามจะอยู่ให้ได้ละอะไรประมาณนั้นนะคะแต่เรามองเห็นชาววันพุธบางคนแอบสืบแอบส่องเขาด้วยนะแอบไปดูไทม์ไลน์เขาด้วยแหละนะคะ หรือแม้แต่กระทั่งว่าเอ่อรอข่าวคราวเขาว่าสักวันหนึ่งเขาจะมีโอกาสมาง้อคุณไหมหรือเขาจะมาหันหน้ามาปรับความเข้าใจกับคุณไหมนะคะ ที่เห็นนะด้วยความที่เราเชื่อเหลือเกินว่าวันพุธต่อให้คุณพยายามเข้มแข็งไงก็ตามทีเถอะเรามองเห็นว่าตัวคุณก็ยังคงคิดถึงเขาอะยังคงแบบว่า มีความรู้สึกว่าก็หวงแหนเขาประมาณนี้นะคะยังคงรักและก็หวงแหนด้วยคุณก็แค่รอคอยวันเวลาเท่านั้นหนึ่ง เดี๋ยวดูซิรอเรื่องอะไร ว้าวโอเค เรามองเห็นว่าคุณรอคอยเวลาที่ อืมคิดว่าคิดว่านะนะคะรอคอยวันเวลาที่ว่าเอ้ยจะจะไม่ได้คิดถึงเขามากนักจะไม่ได้แบบว่าไปไป คิดถึงทั้งวันทั้งคืนอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะนะคะเพื่อให้คุณหลุดพ้นมากกว่าหลุดพ้นจากอาการแบบว่าคิดถึงเสียใจด้วยนะคะที่เห็นน่ะ พยายาม พยายามอยู่ให้ได้ด้วยตัวคนเดียวจริงๆนะคะเพราะว่าเรารู้ว่าทุกทุกวันนี้ชาววันพุธดูเหมือนว่าทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของคุณอะโอเคคุณพร้อมหมดละเรื่องเรื่องทุกเรื่องแต่คุณยกเว้นว่าคุณแค่ว่าคุณยังมีความรู้สึกว่าถ้าในเรื่องของความรักแล้วเนี่ยมันยังมีอะไรที่ในใจของคุณที่คุณยังคงคิดถึงเขาแล้วก็ยังคงเสียใจด้วยนะคะแต่เชื่อเถอะว่าเรามองเห็นชาววันพุธไปส่องเขาด้วยนะ ไปส่องเขาด้วยค่ะรอคอยโอกาสเรามองว่าคุณรอคอยมากกว่าว่าสักวันหนึ่งอ่ะ คุณกับเขาอ่ะจะได้กลับมาร่วมกันนะคะนะคะเพราะคุณคิดว่าเขาก็คือคนที่คุณปรารถนาคนที่คุณพร้อมที่จะใช้ชีวิตใช้ชีวิตร่วมอยู่ด้วยนะคะนี่คือความในใจของชาววันพุธนะเดี๋ยวมาดูนะคะว่าคนคนนั้นของคุณค่ะเป็นยังไงบ้าง ว้าวอย่าหักนะเธอหัก อืม กลับข้างสับด้วย คนคนนั้นของชาววันพุธนะคะ เรามองว่าก่อนที่ ช่วงที่เขาออกเดินไปออกจากชีวิตของคุณไปเนี่ยเราก็มองว่าเขาก็รู้สึกผิดหวังแหละจริงๆเขาก็รู้สึกว่าเสียใจนะคะที่เห็นนะ มันเป็นความผิดหวังมันเป็นความเสียใจแล้วเราก็เชื่อว่าตอนนี้คนคนนั้นของคุณเขาก็อยากจะบอกคุณเหลือเกินว่าเขาก็คิดถึงนะคะแต่เนื่องด้วยว่า สภาวะปัจจุบันมันดูเหมือนไม่สามารถจริงๆไม่สามารถที่ว่าจะ อยากจะติดต่อหาคุณนะแต่เรามองเห็นว่าด้วยหนึ่งระยะทางไกลด้วยแหละมันขึ้นมาสองรอบแล้วนะคะระยะทางไกลหรือแม้แต่กระทั่งว่าบางคู่มันแบบว่ามันห่างเหินกันไปแล้วอะค่ะมันจบกันไปแล้วเขาทำได้แต่คิดถึงจริงๆอยากติดต่อพูดคุยกับคุณนะคะหรือแม้แต่กระทั่งว่าบางคนนะคนคนนั้นของชาววันพุธแล้วเราก็ยังมองเห็นว่าอีกอย่างถ้าใครอยู่แค่สถานะห่างไกลกันอะเรามองว่าเขาก็ยังอยากจะติดต่อมาหาคุณน่ะ ถ้าใครอยู่มีคู่ทางไกลเรามองว่าเขาอยากเดินทางมาหาคุณนะคะ ชัดเจนด้วย แต่เนื่องด้วยสัจจากว่าก่อนหน้านี้มันมีประเด็นเลย ในความอยากของเขาอ่ะมันมีประเด็นที่ว่าเขาอาจจะตะกิดตะขวงใจก็เป็นไปได้เพราะว่าก่อนหน้านี้มันมีเรื่องราวที่ว่าเขาอาจจะเดินออกจากชีวิตของคุณไปอ่ะหนึ่งด้วยความผิดหวังด้วยความเสียใจสองด้วยความที่อารมณ์ของเขาด้วยมุทะลุด้วยนะคะคือแบบว่าตัดสินใจละฉันไปละโดยที่ว่าไม่เคยไม่ได้หันมาเคลียร์ปัญหาหัวใจของคุณเลยมันก็เลยทำให้เขาดูรู้สึกว่าอึดอัดไหมเราก็มองว่าความอึดอัดในหัวใจเขาก็ยังมีทั้งที่ว่าเขาก็ปรารถนาที่อยากจะติดต่อสื่อสารพูดคุยกับคุณนะคะณตรงนี้ที่เห็นนะ อืม ตอนที่ไป <coughs> ตอนที่ไปนะเรามองว่าหนึ่งมันเป็นเป็นเป็นสภาวะการเงินอะ สองหรือไม่แม้แต่กระทั่งว่าสถานะความเป็นอยู่ไม่เท่าเทียมกันไม่ชัดเจนซึ่งกันไม่เท่าเทียมกันด้วยนะคะ ทำให้ว่าเขาอาจจะมีปัญหาที่ว่าผิดหวังแล้วก็ตั้งใจเด็ดเดี่ยวตั้งใจแน่วแน่ที่ว่าเอ้ยจะลองสร้างอนาคตเพื่อตัวเองดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ด้วยความที่ว่าทุกวันนี้เราก็ยังมองเห็นว่าความในใจเขาก็ยังคงมีมอบให้คุณ มอบให้คุณอยู่เช่นกันนะคะเดี๋ยวมาดูว่า แนวโน้มสิบวันสั้นๆค่ะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวดูแนวโน้มกันนะคะตัวชาววันพุธกับ เขาคนนั้นของคุณ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะสิบวันสั้นๆค่ะ คุณรักเขานะเรามองว่าคุณรักเขานะคะและปรารถนาจริงๆแหละว่าถ้าจะใช้ชีวิตคู่ร่วมด้วยเนี่ยเราก็มองว่าคุณก็ยังคงเลือกเขาทั้งทั้งที่ว่าก่อนหน้านี้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอ่ะบางคู่นะคะอาจจะแบบว่าเฮ้ยความสัมพันธ์มันไม่ได้พัฒนาไปไหนเลยมันไม่ได้ชัดเจนหรือว่ามันไม่ได้ มันไม่ยอมมาเคลียร์ใจกันน่ะนะคะแต่เรายังมองเห็นว่า อืม เราทำไมมองเห็นว่าความรู้สึกของคุณมะรู้สึกว่าไม่เคลียร์มากกว่านะคะความรู้สึกของคุณที่ว่ารู้สึกว่าเขามีปัญหาปุ๊บเขาจะไม่เคลียร์อะไรกับคุณเลยประมาณนี้นะ ปล่อยปัญหานั้นคาราคาซังทิ้งเอาไว้อะแล้วคุณก็รู้ด้วยว่าเขาเป็นแบบนั้นคุณก็ยังคงรอคอยและปรารถนาเขาจริงๆนะคะที่เห็นน่ะ ด้วยความที่ทำอะไรไม่ได้ได้แต่รอ ได้แต่คิดว่าโอเคอย่างน้อยๆถ้าเขาเป็นคนนิสัยอย่างนั้นหรือว่าต่อให้เขาเป็นคนแบบนั้นคุณก็ยังคงปรารถนาที่จะเลือกเขาไว้ในใจเท่านั้นเองค่ะสิบวันนี้นะคะที่เห็นนะ เลือกเขาไว้ในใจถึงแม้ว่าตัวเองจะมีความรู้สึกว่า ตัวเองรู้สึกเจ็บตัวเองรู้สึกผิดหวังอะไรก็ตามทีที่เขาเดินออกจากชีวิตคุณคุณไปโดยที่ว่าปัญหาไม่ยอมมาปรับความเข้าใจกันไม่ยอมมามีการขอโทษหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ว่าเกิดปัญหาเกิดขึ้นน่ะ เราก็เชื่ออยู่อย่างนึงว่าทุกวันนี้คุณก็ยังคงรอคอยเขาเพราะคุณคิดว่าเขาก็คือคนที่ใช่สำหรับชีวิตของคุณจริงๆคนที่คุณพร้อมที่จะ อยู่ด้วยนะคะที่มองเห็นความรู้สึกของคุณนะสิบวันนี้เป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูนะ มองเห็นว่าคุณก็รอเขานั่นแหละมาเคลียร์ปัญหากับคุณอะ ทั้งๆที่เขาทำให้คุณเจ็บอะ คนคนนั้นของชาววันพุธค่ะ ว้าว อือหือ เขาก็คิดถึงคุณนะเรามองว่าสิบวันนี้อย่างน้อยๆเขาคิดถึงคุณแน่ๆแหละแล้วเขาก็อาจจะคิดถึงว่าว่าเฮ้ยที่ผ่านมาน่ะปัญหาที่มันยังไม่เคลียร์กันก็ตามทีเถอะอ่าเขาก็อยากจะเคลียร์แต่ไม่ใช่ไม่อยากจะ เอ่ออยากจะเคลียร์นะคะนะคะและอย่างหนึ่งด้วยความที่คิดถึงคุณมากนั้นเขาก็ เรียกว่าอะไรดีอ่ะ ก่อนดิขอดูหน่อย ห่างไกลด้วยแหละความห่างไกลทำให้คิดถึงกันนะคะเรามองเห็นว่าคู่ของชาววันพุธอ่ะบางครั้งนะอาจจะอยู่ไกลก็เป็นไปได้เพราะมันขึ้นเหลือเกินว่าเดินทางไกลอืม อดทนอดกลั้นค่ะอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงแล้วเขาอะนะคะอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงที่ว่าเขาก็พยายามแล้วล่ะพยายามที่อย่างน้อยๆต่อให้อยู่ไกลยังไงเขาก็ทำได้แต่คิดถึงคุณเขาก็อยากจะบอกตัวเองหรืออยากจะบอกคุณเหมือนกันว่าเขาก็ได้แต่คิดถึงคุณค่ะนะคะแต่ด้วยความห่างไกลกันไงหรือแม้แต่สถานะมันแบบว่าเฮ้ย มัน มันสถานะมัน มันคลุมเครือนะคะต้องใช้คำว่าคลุมเครือ รักไหมเราก็มองว่ารักนะปรารถนาที่จะมีคุณจริงๆนะคะปรารถนาที่จะลงเอยกันและปรารถนาที่จะใช้ชีวิตครอบครัวกันด้วยความที่เขาทุกวันเนี้ยเขาก็เขาก็คิดแล้วล่ะว่า สรุปสุดท้ายละเขาก็ยังคงคิดถึงคุณนะคะเพียงแต่ว่าทำอะไรไม่ได้นะปัจจุบันนี้ทำได้แต่คิดถึงอย่างเดียวเพราะเนื่องด้วยสัจากชัดเจนแล้วว่าก็คือ หนึ่งความห่างไกลความห่างเหินนะคะที่เกิดขึ้น มันก็เลยทำได้แต่คิดถึง จริงๆคุณสองคนหัวใจคุณเรามองเห็นว่าหัวใจตรงกันนะแต่มัน มองเห็นเรื่องระยะทางเกิดขึ้นมาน่ะ หรือมองเห็นเรื่องสถานะเกิดขึ้นมามันก็เลย ทำได้แต่คิดถึงกันนะสิบวันนี้จริงๆ ชาววันพุธเรามองเห็นช่วงนี้คุณฝันถึงเขาเหรอคิดถึงแต่เขาเหรอ นะคะคุณมึงบอกพอคิดถึงแล้วพอนั่นละคุณก็ เหมือนกับว่าคุณก็เสียใจอะคิดถึงจริงๆนะเนี่ยชาววันพุธ เหมือนกับว่าอารมณ์ความคิดถึงความหลังอารมณ์คิดถึงอดีตอารมณ์คิดถึงตอนที่มีความสุขร่วมกันมันมันกลับเข้ามาในลูปของคุณอีกรอบนึงอะนะคะ แล้วเราก็เชื่อเหลือเกินว่า อืมถ้าจะให้บอกว่าคุณสองคนนั้น ก็ยังคงแบบว่ายังไงต่างคนก็ต่างเจ็บปวดแหละต่างคนก็ต่างเสียใจแหละนะคะแต่เชื่อว่าสักวันหนึ่งวันข้างหน้านะที่มองเห็นนะคะ หนึ่งไม่ทราบแหละมีใครคนใดคนหนึ่งคนใดคนหนึ่งไม่ว่าคุณหรือเขาของคุณนะคะนะคะอาจจะมีการพบเจอกันก็เป็นไปได้ที่มองเห็นนะตรงนี้นะ ว้าวโอเค แต่มันเป็นความสัมพันธ์ที่ทำไมเรามองเห็นก่อนหน้านี้มันมีคนใดมีคนใดคนหนึ่งที่ บริหารเสน่ห์เก่งหรือไม่แม้แต่ว่าเป็นที่ ถูกตาต้องใจของ ของเพศตรงข้ามหรือแม้แต่กระทั่งว่าของคนที่เขาเห็นคู่ของคุณ มีเสน่ห์มากเลยอ่ะอืมมันก็เลยทำให้ตัวคุณเองกับเขาเนี่ยรู้สึกว่ามันมันมีเรื่องกินแหนงแคลงใจกันเรื่องนี้ด้วยมั้งนะคะแต่เชื่อเถอะว่าตัวคุณทุกวันนี้คุณก็คงเก็บตัวเงียบแหละมีอะไรคุณก็คงคิดถึงเขานะคะแล้วเราก็ยังมองเห็นว่าต่างฝ่ายต่างคิดถึงจริงๆมองเห็นว่าอนาคตอาจจะมีการเจอกันนะคะของชาววันพุธนะคะสำหรับคู่ที่ แค่มีปัญหากันนะ หรือว่าคู่ที่ห่างเหินกันไป อาจจะมีการเจอกันก็เป็นไปได้นะคะ เพราะเขาบอกคุณมาแบบนี้เดี๋ยวมาดูว่าชาวโสดบ้างค่ะ เวลาสับสำรับอื่นนี่ถ้าไม่ใช่สำรับที่รักๆนี่รู้สึกว่าจะไม่หักง่ายนะสำรับรักนี่หักง่ายเหลือเกิน อืม ดูนะคะ ชาวโสดวันพุธค่ะ ไปมีปัญหาอะไรกับใครมาชาวโสด อืม เรามองว่าคุณเจอปัญหาที่แบบก่อนหน้านี้นะคะ อาจจะมีปัญหาปากเสียงกับใครเนี่ย แล้วมันก็ มันก็ คือทำให้ตัวคุณเองก็เหมือนกับว่าคุณไม่ไหวละไม่อยากจะเคลียร์ปัญหาละไม่อยากจะไปรับรู้ปัญหานะคะ ถึงแม้ว่าคุณรู้อยู่แล้วก็ตามว่าปัญหาของคุณคืออะไรเรามองเห็นชาวโสดวันพุธคุณอยากเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคุณจะไม่อยากจะย้อนกลับไป อารมณ์เดิมๆแล้วอะค่ะนะคะ อยากเริ่มต้นชีวิตใหม่จริงๆชาวโสดวันพุธแล้วเราก็มองเห็นว่าเร็วๆนี้อาจจะมีอะไรดีๆเข้าหาคุณนะ มีใครบางคนในชีวิตของคุณในอดีตทำให้คุณผิดหวังแล้วเนี่ย ทำให้ตัวคุณไม่อยากจะย้อนกลับไป แบบเดิมอะ ว้าว โสดค่ะ คนโสด มีใครเข้ามาหาคุณนะ นะคะ ดูดีๆนะ มีแน่ๆ เรามองเห็น มีการเริ่มต้นชีวิตใหม่ มีอะไรใหม่ๆ มีคนใหม่เข้ามาหาคุณแน่ๆนะคะ แต่เรามองเห็นว่าตัวคุณโอกาสจะเลือกทีก็เลือกยากยากอะ หรือแม้แต่กระทั่งว่าชาวโสดวันพุธคุณไปรับรู้อะไรบังเอิญมาหรือเปล่าว่าคนคนของคุณน่ะเขา เขามีตัวเลือกทำให้ตัวคุณไม่ไหวจะกลับไปย้อนกลับไปสู่จุดเดิมอยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ละ ขึ้นมาสองรอบจังเลยอะ ใบเนี้ย ไปรับรู้ว่าคนในอดีตคิดไม่ซื่อจริงๆ เลยอยากมีชีวิตใหม่แล้วไม่อยากจะไป คิดมากเรื่องเดิมๆแล้วค่ะนะคะแล้วคุณก็ยังอยากที่ว่า มีความรู้สึกว่าชาวโสดวันพุธคุณอยากจะเหมือนกับว่า อยากจบจบปัญหาไม่อยากจะรับรู้อยากหนีปัญหาทุกสิ่งทุกอย่าง หรือแม้กระทั่งว่าเอาความทุกข์ในชีวิตอะเอาความทุกข์ในหัวใจของคุณอะเอาออกไปอะค่ะแล้วคุณก็อยากจะแบบว่าเป็นคนใหม่อะค่ะนะคะ อืมชัดเจนจริงๆแต่เราเชื่อเหลือเกินว่ามีคนใหม่เข้ามาหาคุณนะ นะคะ หนึ่งอาจจะเป็นคนทางไกลก็เป็นไปได้ ชาวโสดวันพุธนะ เหมือนกับตัวเองแบบว่าอยากเอาหัวใจดวงเดิมตายไปกับอดีตอะค่ะ แล้วก็อยากเริ่มต้นชีวิตใหม่จริงๆเพื่ออนาคตของตัวเองจริงๆ จะมองว่ามีใครเข้ามาก็ กลับกลายเป็นว่า กลับกลายเป็นว่าคนโสดวันพุธคุณ ปรารถนาคนเดิมของคุณน่ะนะคะคุณก็คงรอคอยข่าวข่าวเขาจริงๆบางคนเรามองเห็นว่าอาจจะมีการติดต่อนะคะจากใครบางคนก็เป็นไปได้คนที่คุณเคยคุณเคยมีความรู้สึกที่ว่าคุณโกรธเขาน้อยใจเขานะคะแต่ถ้าจะให้คุณไปง้อเขาก่อนไหมเรามองว่าคุณไม่ได้ง้อเขาก่อนหรอกคุณแค่รอคอยในพื้นที่ของคุณเท่านั้นเองแต่ถ้าให้กลับไปเริ่มต้นใหม่อ่ะ เราทำไมมองเห็นว่าคุณทิฐิเยอะเยอะ โอเคเรามั่นใจตรงนี้หนึ่งอย่างหนึ่ง เร็วๆนี้นะคะ เร็วๆนี้อย่างน้อยๆอ่ะความรักครั้งใหม่เข้ามาหาคุณแน่ๆนะคะชาวโสดวันพุธแต่ถ้าจะให้เราบอกว่า ถ้าเป็นเรื่องอื่นถ้าไม่ใช่ความรักนะช่วงนี้เรามองว่าคุณอ่ะน่าจะมีอะไรดีๆเข้ามาบ้างแหละนะคะเพราะมันขึ้นมาต้องสองรอบละอืมแต่ถ้าเป็นเรื่องของหัวใจถ้ามีรักครั้งใหม่ทำไมเรามองเห็นว่าคุณไม่ค่อยอยากเลยก็ไม่รู้ทั้งทั้งที่ทั้งทั้งที่มีเข้ามานะคะบางทีอ่ะมีเข้ามาแบบคุณไม่ทันตั้งตัวก็เป็นไปได้นะแต่ดูเหมือนกับว่าคุณกลัวๆไม่ได้กลัวหรอก ดูเหมือนว่าคุณ ไม่อยากไม่อยากไปมีความรู้สึกว่าเฮ้ย จะมีปัญหาแบบเดิมจะเจ็บปวดแบบเดิมอะไรประมาณนี้มากกว่านะคะแต่เราคิดว่าชาวโสดวันพุธยังไงก็ต้องมีความรัก มีคนดีๆเข้ามาหาคุณแน่ๆนะเนี่ยนะคะอาจจะเป็นคนไกลก็เป็นไปได้แล้วการติดต่อกันตรงนี้เนี่ยมันน่าจะเป็นการติดต่อทางหนึ่งละ ที่เห็นก็คือผ่านทางโลกโซเชียลนะคะบางคนอาจจะคุยกับใครผ่านๆโลกโซเชียลก็ดุด ก็ น่าจะเจอบ้างคนที่มาขายขนมจีบนะคะนะตรงนี้ที่เห็นนะโอเคนะคะสำหรับคลิปคนวันพุธก็น่าจะเท่านี้ไว้ติดตามความรักราศีนะคะแล้วก็ งานเงินโชคราศีด้วยนะคะคลิปนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ